สวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบหกเนาะตอนนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบหกช่างชาติก็ทำการจะทำสีเนาะเจ้าวิบากเนี่ยนะที่ อืมประกอบขึ้นโครงไปแล้วนะทุกอย่างพร้อมเนาะพร้อมตอนนี้ก็ทำสีละ อืมเป้าหมายคือจุดประสงค์เจ้าของเขาเออมันเป็นเทน่าเนาะถ้าใครติดตามดูนะเนี่ยเทน่านะโครงเทน่าเครื่องเทน่านะ แล้วมาปั้นนะปั้นขึ้นโครงขึ้นรูปนะเนี่ย เขาต้องการแบบอย่างเงี้ยเนาะ ก็ กึ่งเบาะเบาะรู้สึกจะเป็นโซนิกนะเบาะไฟเบอร์อะไรนะ แล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อให้เป็นวิบากนะเราช่างชาติก็จะมาเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนิดหนึ่งนะ ตัวนี้ช่างชาติเรียกหน้ากากแล้วกันหรือบังลมอ่ะนะอ่ะ อืมอันนี้คิดให้คิดแถมแถมแถมให้เจ้าของเขานะ อืมแล้วก็จะทำการยึดเนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยวิบากเขาทำการยึดอย่างนี้นะ แล้วก็เจาะตุ๊กตานะตุ๊กตาแฮนด์อ่าแล้วทีนี้ช่างชาติบอกว่า อืมถังเขาติดตั้ง ถังเล็กนะอันนี้ก็คือช่างชาติบอกเอาถังเครื่องตัดหญ้าสิ่งหนึ่งใส่นะประหยัดงบนะ save save เนาะ ช่างชาติก็เลยบอกเอ้ยถ้าถ้าสายลุยนะอาศัยเอาที่เก็บของไหมอย่างเงี้ยนะ ช่างชาติก็ได้ดัดแปลงที่เก็บของให้เนี่ยนะ อืมเผื่อเวลาไปไหนมี อุปกรณ์สัมภาระเนาะก็เก็บเข้าไปในนี่ได้นะ อืมเนี่ยนี่เดี๋ยวก็ใส่เอ่อกล่องแบตเตอรี่นะกับไส้กรองไอ้หม้อกรองนะก็จะปิดรูพอดีตรงนี้นะ เดี๋ยวว่าที่ใส่ของทำไมรูเริ่มเทิมนะ ก็เดี๋ยว กล่องแบตเตอรี่ใส่นะ แล้วก็หม้อกรองใส่เขาจะปิดพอดีเขาอย่างนี้เลยนะเนี่ยช่างชาติก็ทำให้เบาะอะไรใช้ได้ใช้กุญแจได้ปิดเปิดได้ตามปกติเนาะ อืม รู้จักเอ่อรู้สึกตรงเนี้ย ด้านตรงเนี้ยเจ้าของบอกเอาสีบอลน่ะสีขาวก็ได้เดี๋ยวช่างชาติจะดูก่อนว่า อืมสีรองพื้นก็เป็นสีขาวอยู่แล้วอ่าจะเหมาะสมไหมถ้าสีขาวจะชัดกว่าไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามนะช่างชาติจะทำการทำสีรองพื้นก่อนโอเคติดตามให้ช่างชาติทำการผสมสีเนาะเนี่ย ครึ่งกา นะ ครึ่งกาแล้วเราจะมายิงโครงกันทำสีโครงนะดูว่าจะพอไหมนะ อืมอันนี้สีจริงบางส่วนที่ช่างชาติทำไปแล้วเนาะเนี่ย ก็สีสีบอลนะนะเออก็ทำแบบ เออก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็เจ้าของบอกไม่เป็นไรให้เอาแบบ ก็ต้องรู้อยู่แล้วแบบนี้นะช่างชาติก็เลยทำการทำขึ้นมา ก็พอประมาณเนาะ อืมก็ทำไปหลายชิ้นละเหลือนี่แหละเหลือสีโครงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงอันนี้ลองพื้นก่อนนะช่างชาติจะทำการลองพื้นนะ ลองพื้นให้ดูก่อนว่า อืมภายในครึ่งกาเนี่ยจะได้ไหมเนาะ แต่ว่า อย่างที่ช่างชาติบอกแหละนะเวลาทำสีอ่ะปล่อยลมเบาๆจะปล่อยแรงแล้วสีมันจะเปลืองนะ ตอนนี้ก็เนี่ยเช็คผิวงานแล้วนะ ก็ ยิง น้ำแฟบทำความสะอาดแล้วก็เป่าลมให้แห้งนะแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้คืน เนี่ยช่างชาติจะเป่านะตอนนี้นะอ่า อืมตอนนี้เดี๋ยวปรับปรับก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปรับกาก่อน ตอนนี้ช่างชาติปรับกาแล้วเนาะปรับกาก็เอาแบบแหลมก่อนนะ ถ้าใครดูคลิปก่อนนะเออบีดนะ อืมเราก็ยิงไปซอกไหนที่มันสนิมไปเยอะก่อนนะช่างชาติก็ทำการยิงเนี่ยซอกเนี้ย นะลมก็พอประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยยิงเข้าไปตรงไหนเป็นสนิมนะยิงเข้าไปก่อนเลยนะ แล้วก็อ่าอันนี้รู้สึกจะลมแรงเดี๋ยวช่างชาติจะปรับลมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปรับลมก่อนอ่ะนิ้วเดียวแหละอืม อึ๊บ เบาขึ้นแล้วอ่านะเบาขึ้นแล้วนะ โอเคลองดูมา เนี่ย เนี่ย ถ้าว่าเราไม่รองพื้นก็จะเปลืองสีสีจริงนะถ้ารองพื้นก็จะไม่ค่อยเปลืองนะ อ่าอันนี้ปรับให้อ่อนลงใจเย็นไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยนะตรงไหนเป็นสนิมเนาะ เอาก่อนเลยนะ อืมตรงไหนไม่ค่อยเป็นสนิมเราก็เปลืองบางก็ได้จะได้ไม่เปลืองนะอย่างเงี้ยนะ เออเดี๋ยวทั้งบีบหัวนิดนึง โอเค อืมอย่างเงี้ยนะ เราค่อยๆเก็บไปเรื่อยอย่างเงี้ยอืม ค่อยๆผ่านนะ อย่าซ้ำที่เดียวเดี๋ยวสีไหลนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเสร็จเป็นยังไงก็เป็นนิดๆหน่อยวิธีการพ่นสีเนาะ อืมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสนิมเยอะเห็นไหมช่างชาติเล่นก่อนเลย เนี่ยโปรยเข้าไปจุดเนี้ยแค่จุดเนี้ยพอ อ่าเนี่ยแค่จุดเนี้ย อ่าหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตรงไหนสนิมดูบ่ ไปเรื่อยอย่างเงี้ย อืม อืมเล่นรองพื้นก่อนนะจะได้ไม่เปลืองสีจริงนะเพราะสีจริงรู้สึกว่าถ้าสีสเปรย์ปล่อยแป๊บเดียวหมดแหละเนาะ แต่ถ้ามาผสมอย่างนี้ก็จะนานหน่อยแต่ว่ามันก็ต้องลงทุนนะ โอเคเดี๋ยวติดตามตอนเสร็จเนาะ นี่ช่างชาติก็ทำการทำสีอ่ารองพื้นนะเสร็จละกาเดียว ครึ่งกาน่ะที่ให้ดูนะ อืมเก็บจุดไหนที่ว่าสมควรเก็บนะ ตรงไหนที่เขามีสีดำที่มัน เอ่อใช้ได้เราก็ยังไม่ต้องเก็บแต่อย่างเงี้ย เนี่ยสีดำช่างชาติก็ไม่ยิงอ่ะนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวยิงสีดำไปก็สีดำอ่ะนะ อันนี้คือสีขาวนะรองพื้นเนาะ ก็ครึ่งกาที่ให้ดูเมื่อกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างชาติจะทำการยิงสีจริงเนาะ อืม ก็เสร็จวันนี้วันนี้เดี๋ยวจะได้ประกอบนะ เอ่อสีจริงช่างชาติซื้อมาสองกระป๋อง ใช้ไปแล้ว อืมครึ่งกระป๋องอ่ะเกือบกระป๋องอ่ะนะ เนี่ยอันนี้ก็รถไถ เจ้ายันมานะร้อยยี่ดีไอนะช่างชาติยังไม่ทำ อี พี สี่เลยนะ อี พี สี่คือจบเลยนะตอนนี้ยังไม่มีเวลา แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะ เนี่ย เจ้าเวฟร้อยอ่ะร้อยเอสนะ อืมเนี่ย ช่างชาติผ่าเครื่องนะก็เปลี่ยนอะไรมั่งเดี๋ยวให้ดูนี่รีวิวนะเดี๋ยวถ้าใครดูไม่มาอยากดูเนี่ย เนี่ยเฟืองเอ่อเพลาเฟืองสเตอร์หน้าเนาะรูด เนี่ยออกไว้นะ สี่ปีแล้วมั้งออกไว้เนี่ยนะเที่ยวนี้เลยจัดเต็มเลยเนี่ยชุดคลัตช์ เห็นไหม อืมเปลี่ยนชุดคลัตช์ด้วยนะเนี่ยชุดเนี้ยช่างก็เปลี่ยนนะ เนี่ย แผ่นโค้งแผ่นคลัตช์ชาติสั่งมาแล้ว เนี่ยเป็นรอยนะ เนี่ยถ้ามีรอยสึกอย่างเงี้ยช่างชาติเอาออกเลยนะนะคลัตช์จะลื่นเนี่ยอย่างเงี้ยคลัตช์ก้อนนะ นี่ก็เอาออกเนี่ย เขาเรียกหมดอายุไขเนาะรถเขาเดิมๆนานแล้วคันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะทำการ อืม ประกอบเจ้า อีบากอะนะก่อนนะ แล้วก็รถตู้นั้นช่างชาติทำไฟต่อนะถ้าใครเห็นนะจอดไว้นานมากแล้วแต่ตอนนี้ก็รอเจ้าของอยู่เจ้าของให้เช็คไฟต่อเลย เช็คเช็คไฟเช็คเบรกหลังรู้สึกว่าน้ำมันเบรกจะหายตรงชาติต้องถอดล้อหลังดูก่อนนะ ตอนแรกก็สันนิษฐานว่าซีลล้อหลังรั่วแต่ว่ายังไม่ถอดสันนิษฐานไว้ก่อนแต่ถ้าเบรกหลังเดี๋ยวคุยอีกทีเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วรีวิวเฉยๆเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูอะไรให้ช่างชาติทำอะไรบอกมาเดี๋ยวทำให้ดูเนาะแต่ถ้าบอกช่างชาติก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ต้องรีบทำงานเนี่ยอย่างเงี้ย ทำสีมือหนึ่งถือ เอ่อกล้องมือหนึ่งมันก็ไม่สะดวกเนาะก็เดี๋ยวดูสีจริงเนาะวิธีสีจริงชาติบอกก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าใครทำยังไงช่างชาติทำอย่างเงี้ย ก็มันก็จะประหยัดสีนะเนาะเนี่ย อืม เนี่ยสีเนี้ยช่างชาติซื้อมาหนึ่งกระป๋องเนาะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วเนี่ยช่างชาติทำตรงนี้ไง เห็นไหม อ่าเนี่ย ทำนี้ไปอ่ะมันก็จะหมดแล้วเกือบหมดกระป๋องแล้วเนี่ยเห็นไหม เออนิดเดียวเองทีนี้ช่างชาติมีวิธีก็คือวิธีนี้ใช้มานานแล้วแต่ยังไม่ได้บอก เจ้าของหรอกว่าต้องใช้วิธีไหนนะวิธีของช่างชาติก็คือเนาะ ช่างชาติจะเจาะนะเจาะเนี่ย นะนี่อันนี้นี่ซื้อมาใหม่นี่ซื้อใหม่กระป๋องนึง คำนวณดูคิดว่าไม่พอแน่นอนเลยเนาะ ช่างชาติจะเจาะนะเจาะพอเจาะเสร็จปุ๊บจะเทใส่กาไงนะ เจาะตรงเนี้ยส่วนมากช่างชาติจะเคยเจาะค่อยๆเจาะนะเจาะแรงเดี๋ยวพุ่งนะค่อยๆให้ลมเขาออกเนาะ ให้เหลือแต่สีแล้วเราเทใส่กาของเรา อืมแล้วจะประหยัดคือกาเราปรับได้ตัวนี้ปรับไม่ได้ไงตัวนี้กดแล้วก็ออกปูดเลยไงเนาะ ลองดูโอเคติดตามตัวนี้ช่างชาติทำการเจาะกระป๋องเนาะอย่างที่บอกเนาะเจาะอย่างนี้นะ วิธีเจาะไม่ได้เจาะให้ดูหรอกไม่มีใครถือกล้องเดี๋ยวบอกวิธีแล้วกันเนาะช่างชาติก็เอาเนี่ยไขควงหรือตะปูก็ได้นะตอกนะ สมมติเราตอกนะตอกเนี้ย ตอกจึกจึกเวลามีเสียงลมออกมาปั๊บเราต้องอุดไว้งี้นะอย่าดึงออกแล้วดึงอ่อนพุ่งนะอุดนึงอุดไว้งี้เลย พออุดปุ๊บลมมันจะออกฟี บจนกว่าลมเขาจะหมดเนาะ อืมจะใครทำดูแล้วก็เคยทำแล้วช่างชาติเราเคยทำแล้วต้องจะบอกวิธีนะถ้าใครไม่เคยอย่าไปต่อปุ๊บดึงออกพุ่งเลยนะ เออสีเสือกระจายนะอืมหลังจากที่เหลือเมื่อกี้ช่างชาติก็เจาะแล้วเนี่ยเราเทใส่กาไปแล้ว แต่นี่อันใหม่ยังไม่เจาะนะเดี๋ยวลองมาเอาอันแรกก่อนเดี๋ยวมันคนละยี่ห้อกันมันผสมกันไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าดำก็คือดำแต่คนละยี่ห้อเนี่ยช่างชาติก็เจาะมาที่เหลือจากพ่นไอ้พักเท้านะเนี่ย เนี่ยสีดำนั่นเนี่ยสีดำนั่นนี่นะ นะก็อยากดูก่อน อืม เนี่ยเดือดปุดปุดปุดเลยเนาะ เออเวลาเจาะน่ะสังเกตดูนะจากกระป๋องร้อนๆน่ะเวลาเราเจาะปั๊บกระป๋องเขาจะเย็นเลยนะเย็น มากเลย เออก็ปล่อยให้เขาดิ้นสักพักนึงก่อนเดี๋ยวเขาก็นิ่งนะตอนนั้นกำลังดิ้นอยู่นั่นไงเห็นไหมปูดออกมาเห็นไหม เดี๋ยวช่างชาติก็จะไปทำให้ดูวิธีนี้ช่างชาติเคยใช้ไงว่าสีสเปรย์เวลาฉีดอ่ะมันเปลือง เดี๋ยวก็โยนทิ้งกระป๋องเดี๋ยวก็โยนทิ้งกระป๋องหมดแต่กระป๋องนะช่างชาติก็เลยมีวิธีตั้งแต่ศึกษามาเริ่มจับกาปั๊บนี่ก็ อืมมันยิงกาประหยัดกว่าไงมันปรับได้ไงนะเนี่ยมันปรับตัวเนี้ยเนาะ ตัวนี้ปรับพุ่งเนาะตัวนี้ปรับสีเราอยากให้สีออกน้อยเราก็ค่อยปรับ ไม่ใช่เวลาไปเอาแรงอย่างเดียวอะเราก็ซอกเล็กซอกน้อยมันเข้าไม่ถึงมันไปหมดปิวหมดเลยนะเดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กำลังเดือดเลยเนี่ยโอ้โหกำลังเดือดนะ อุณหภูมิสูงนะนะต้มไข่สุกมั้งตอนเนี้ยนะโอเคติดตามนี่ช่างชาติก็ทำการทำสีเสร็จแล้วเนาะเนี่ยสีดำเนาะ <coughs> ทำยังไงให้ประหยัดสีเนาะก็ ก็สรุปแล้วไม่ถึงสองกระป๋องเนาะ อืม อันนี้เจ้าของบอกสีบอลนะพี่นะเนี่ยโชว์ นะโชว์ร่างอาจารย์บอกสีอะไรดีนะสีแดงสีขาวสีบอล เจ้าของบอกสีบอลนะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นะ อืมอันนี้จะแล้วแต่ตามใจนะตามใจเจ้าของว่าจะเอาสีอะไร อืม เนี่ย ก็ได้เท่านี้ไม่ถึงสองกระป๋องนะ ตีไปกระป๋องครึ่งอะ เนาะแต่อย่างที่ช่างชาติบอกต้องเจาะนะก็คลิปนี้ก็ช่างชาติก็ <coughs> จะสรุปเนาะก็เหมือนกับรีวิวการทำสีว่าทำไงให้ประหยัดเนาะ ก็เดี๋ยวตอนประกอบตอนอะไรนั่นก็คือเขาดูตอนเสร็จก็ไม่มีอะไรก็จะประกอบตั้งโชว์ที่เห็นไว้แล้วเนาะแต่ตอนทำสีก็ยังไม่ได้ดูนะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณครับพี่น้อง